บ้านป่าตอง หมู่ที่ สาม ตำบลบ้านกู่ อำเภอยางศรีสุราช จังหวัดมหาสารคาม ตั้งขึ้นเมื่อวันที่ หก พฤษภาคม สองพันสี่ร้อยห้าสิบเจ็ด โดยแยกมาจากบ้านหัวดง อำเภอพยัคฆภูมิพิสัย โดยมีนายบัวพายิ่งยืนเป็นผู้ใหญ่บ้านมาตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยสี่สิบสอง จนถึงปัจจุบัน มีจำนวนประชากร เก้าสิบห้า ครัวเรือน แบ่งการปกครองออกเป็น เจ็ด คุ้มประกอบด้วย คุ้มโนนสง่า คุ้มรุ่งอรุณ คุ้มประชาชื่น คุ้มร่วมใจ คุ้มสุขสันต์ คุ้มใต้พัฒนา และคุ้มตลาด บ้านป่าตองหมู่ที่ สาม ได้รับการขับเคลื่อนให้เป็นหมู่บ้านเศรษฐกิจพอเพียงต้นแบบในปี สองพันห้าร้อยห้าสิบสี่ และได้รับการพัฒนากลุ่มอาชีพตามโครงการสร้างสัมมาชีพชุมชน จนชาวบ้านเกิดความรู้ประกอบกับมีทักษะ จึงได้ร่วมกันจัดทำแผนพัฒนาหมู่บ้าน ส่งเสริมให้ทุกครัวเรือนสร้างคลังอาหารปลอดภัย ผ่านกิจกรรมสามสร้างเพื่อสร้างความมั่นคงให้กับชุมชนดังนี้ การสร้างความมั่นคงทางอาหารด้วยการปลูกผักครบทุกครัวเรือนจนเป็นวิถี การสร้างคลังอาหารปลอดสารพิษ ด้วยการหมักมูลสัตว์เลี้ยงสัตว์ไว้สำหรับใช้ประโยชน์ บริโภคและจำหน่ายครบทุกครัวเรือน แปรรูปเส้นไหมสู่การทอผ้าไว้ใช้ในครัวเรือนและการจำหน่าย แปรรูปผลผลิตในครัวเรือนเพื่อใช้ประโยชน์ในรูปแบบต่างๆ ทุกกิจกรรมมีครัวเรือนต้นแบบที่สามารถถ่ายทอดองค์ความรู้ได้ทุกกิจกรรม จากการที่ทุกครัวเรือนได้ปฏิบัติตามแผนพัฒนาหมู่บ้านในการสร้างคลังอาหารปลอดภัยครบทุกครัวเรือน ส่งผลให้ทุกครัวเรือนมีคุณภาพชีวิตที่ดี สะท้อนให้เห็นจากผลการจัดเก็บข้อมูลของกิจกรรมนาแปลงใหญ่ โดยศูนย์วิจัยพันธุ์ข้าวจังหวัดขอนแก่นที่พบว่า ชาวบ้านป่าตองสามารถลดรายจ่ายในการซื้อผักไว้บริโภคได้ประมาณครัวเรือนละ สามสิบ บาทต่อวัน หรือภาพรวมหมู่บ้านประมาณ สองพันแปดร้อยห้าสิบ บาทต่อเดือน สามหมื่นสี่พันสองร้อย บาทต่อปี สามารถลดรายจ่ายในการซื้ออาหารจำพวกเนื้อเช่นปลากบไก่ได้ประมาณครัวเรือนละ ห้าร้อย บาทต่อเดือน หรือภาพรวมหมู่บ้าน สามหมื่นแปดพัน บาทต่อปี การสร้างคลังอาหารปลอดสารพิษทำให้ประชาชนลดเลิกการใช้ปุ๋ยเคมี สารเคมี และนำพืชผักสวนครัวมาแปรรูปเป็นอาหารสัตว์ทำให้ทุกครัวเรือนสามารถลดต้นทุนการผลิตได้ประมาณครัวเรือนละ สามพันห้าร้อย บาทต่อปี หรือภาพรวมหมู่บ้านประมาณ สามแสนสามหมื่นสองพันห้าร้อย บาทต่อปีประชาชนมีรายได้จากการจำหน่ายพืชผลทางการเกษตร การทอผ้า การปศุสัตว์ เฉลี่ยประมาณ สี่หมื่นสามพัน บาทต่อครัวเรือนต่อปี นอกจากนี้ทุกครัวเรือนยังเป็นศูนย์แบ่งปันเมล็ดพันธุ์และต้นกล้า ประชาชนในหมู่บ้านมีสุขภาพดี ประชาชนมีรายจ่ายลดลงและสามารถเก็บออมได้มากขึ้น โดยเฉพาะการออมเงินกับกลุ่มออมทรัพย์เพื่อการผลิตที่ปัจจุบันมีสมาชิก สอง ร้อยเจ็ดสิบหก คน มีเงินทุน หนึ่งล้านห้าแสนสี่หมื่นเจ็ดพันเก้าร้อยเจ็ดสิบสี่ บาท การสร้างสิ่งแวดล้อมให้ยั่งยืน จากเวทีประชาคมของบ้านป่าตอง ได้กำหนดกฎชุมชนให้ทุกครัวเรือนดำเนินการสร้างสิ่งแวดล้อมร่วมกัน คือการบริหารจัดการขยะในครัวเรือน ทุกครัวเรือนต้องมีการคัดแยกขยะตั้งแต่ต้นทาง จัดทำหน้าบ้านสวยหลังบ้านสวนทุกครัวเรือนจัดทำปุ๋ยหมักจากเศษวัชพืชมูลสัตว์ทำน้ำหมักไว้ใช้เอง มีการนำขยะกลับมาสร้างเป็นอาชีพได้ โดยมีครัวเรือนต้นแบบคือนายสุนทรทุไทยสงฆ์ได้นำยางล้อรถยนต์เก่ามาแปรรูปเป็นอ่างน้ำให้สัตว์ที่ปลูกผักเกิดเป็นอาชีพและมีรายได้อย่างน้อยเดือนละ สองถึงสามหมื่น บาท การสร้างภูมิคุ้มกันทางสังคม บ้านป่าตองหมู่ที่สาม เป็นหมู่บ้านกองทุนแม่ของแผ่นดินเมื่อปี สองพันห้าร้อยห้าสิบห้าได้ดำเนินการพัฒนาหมู่บ้านและสร้างสังคม ตามแนวทางการดำเนินงานกองทุนแม่ของแผ่นดิน ยึดหลักอปริหานิยธรรม เจ็ด ประการในการอยู่ร่วมกัน มีกฎชุมชนเข้มแข็งที่ทุกคนต้องถือปฏิบัติร่วมกันอย่างเคร่งครัด ขับเคลื่อนการพัฒนาหมู่บ้านแบบมีส่วนร่วมของคนในชุมชนและหน่วยงานภาคีทุกภาคส่วน ทำให้ชุมชนเข้มแข็งห่างไกลอบายมุข เกิดการพัฒนาคุณภาพชีวิตของคนในชุมชนอย่างทั่วถึงมีกิจกรรมตามแนวทางกองทุนแม่ของแผ่นดิน สิบ ขั้นตอนอย่างเคร่งครัด มีการตรวจรีเอ็กซเรย์ค้นหาผู้เสพติดในหมู่บ้าน พร้อมประกาศเป็นหมู่บ้านสีขาวปลอดสิ่งอบายมุข ด้วยการมอบธงขาวต่อหน้าพระบรมฉายาลักษณ์ สมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์ พระบรมราชินีนาถ พระบรมราชชนนีพันปีหลวง บุคคลต้นแบบที่สามารถเลิกเหล้าและบุหรี่ได้ เช่น นายเสรีกิติยากร และนายเสมียนบุญสวาย บ้านป่าตอง มีการบริหารจัดการการพัฒนาหมู่บ้านด้วยกระบวนการมีส่วนร่วม ยึดหลักประชาธิปไตย บูรณาการร่วมกับหน่วยงานภาคีทุกภาคส่วน โดยมีคณะกรรมการหมู่บ้านเป็นกลไกสำคัญในการพัฒนาหมู่บ้าน ใช้แผนพัฒนาหมู่บ้านเป็นเครื่องมือสำคัญในการร่วมกันคิดและนำไปปฏิบัติเกิดการแก้ไขปัญหาพัฒนาจุดที่ดีให้เกิดคุณค่า ตัวอย่างกิจกรรมที่ประสบผลสำเร็จเช่น ด้านสังคม กิจกรรมถนนสายวัฒนธรรม ประชาชนรู้จักการแบ่งปันเกิดการแก้ไขปัญหาความยากจนอย่างยั่งยืน ด้านเศรษฐกิจ มีกิจกรรมส่งเสริมการรวมกลุ่มอาชีพในชุมชนเช่น กลุ่มทอผ้า กลุ่มโคกระบือ มีทุนชุมชนที่หลากหลาย แก้ไขปัญหาหนี้นอกระบบได้โดยคนในชุมชน ด้านสิ่งแวดล้อม มีกิจกรรมคลังอาหารปลอดสารพิษ ใช้วัตถุดิบในพื้นถิ่นแทนสารเคมี มีการใช้เทคโนโลยีเพื่อการบริหารจัดการและพัฒนาชุมชนเช่นด้านการเกษตร ปรับการทำการเกษตรเชิงเดี่ยวเป็นเกษตรแบบผสมผสาน เน้นการทำเกษตรปลอดสารพิษ ใช้วัตถุดิบในพื้นถิ่นมาแปรรูปเป็นอาหารสัตว์ ทำปุ๋ยหมักชีวภาพ ลดละเลิกการใช้สารเคมี ด้านการพัฒนาผลิตภัณฑ์ชุมชน กลุ่มทอผ้าบ้านป่าตอง ได้รับความรู้การย้อมสีจากสีเคมีเป็นสีธรรมชาติ ซึ่งชาวบ้านป่าตองให้ความสำคัญในกิจกรรมของหมู่บ้านเป็นอย่างมาก ปัจจัยหนึ่งเกิดจากการมีผู้นำที่เข้มแข็งจริงจังจริงใจในการพัฒนาหมู่บ้านทำให้คุณภาพชีวิตของประชาชนมีความเป็นอยู่ที่ดีขึ้น จึงเชื่อมั่นและศรัทธาในตัวผู้นำพร้อมด้วยทีมงานจึงเข้ามามีส่วนร่วมทุกกิจกรรมไม่น้อยกว่าร้อยละ เก้าสิบแปด ของครัวเรือนทั้งหมดในหมู่บ้าน มีระบบเศรษฐกิจชุมชนที่เข้มแข็ง มีกลุ่มอาชีพผู้ประกอบการชุมชนที่ขยายผลสู่สมาชิกในชุมชนจำนวน แปด กลุ่มอาชีพ มีเงินทุนหมุนเวียนในหมู่บ้าน หนึ่งล้านหกหมื่นเจ็ดพันหกร้อยหกสิบเอ็ด บาทประกอบด้วย กลุ่มนาแปลงใหญ่ กลุ่มทอผ้าไหมผ้าฝ้าย ซึ่งเป็นผลิตภัณฑ์โอท็อประดับ ห้า ดาว กลุ่มมีรายได้จากการจำหน่ายผ้าประมาณปีละ หกแสน บาท กลุ่มปลูกหม่อนเลี้ยงไหม กลุ่มธนาคารโคกระบือ ซึ่งมีโคของกลุ่มที่ขยายพันธุ์แล้วจำนวน เจ็ดสิบสาม ตัวกลุ่มธนาคารข้าวที่ชาวบ้านมีการคัดแยกเมล็ดพันธุ์ข้าวทุกครัวเรือน ทำให้ได้ข้าวที่ได้มาตรฐาน มีข้าวคุณภาพไว้บริโภคและจำหน่ายได้ราคาสูง กลุ่มโรงสีข้าวชุมชน กลุ่มร้านค้าชุมชน ปั๊มน้ำมันหยอดเหรียญ มีกองทุนตามหลักธรรมาภิบาลจำนวน ห้า กองทุน มีเงินทุนหมุนเวียนในหมู่บ้าน สี่ล้านเจ็ดหมื่นห้าพันห้าร้อยสามสิบสี่ บาท ประกอบด้วย กองทุนแม่ของแผ่นดิน กองทุนกขคจ กลุ่มออมทรัพย์เพื่อการผลิตกองทุนหมู่บ้าน และกลุ่มฌาปนกิจหมู่บ้าน มีกองทุนชุมชนที่เป็นต้นแบบในการจัดสวัสดิการให้แก่สมาชิก คนในชุมชนและส่วนรวมประกอบด้วย กลุ่มออมทรัพย์เพื่อการผลิตที่มีการจัดสรรผลกำไรเพื่อจัดสวัสดิการให้แก่สมาชิก แปด กิจกรรม จากการขับเคลื่อนกิจกรรมอย่างเข้มแข็งของชุมชน ส่งผลให้เกิดนวัตกรรมในการพัฒนาหมู่บ้านหลากหลายกิจกรรมอาทิ กิจกรรมสร้างคลังอาหารปลอดสารพิษทุกครัวเรือนกองทุนธรรมาภิบาลต้นแบบ กลุ่มออมทรัพย์เพื่อการผลิต หมู่บ้านแห่งความดีงาม โดยกองทุนแม่ของแผ่นดิน ถนนสายวัฒนธรรม สร้างคนดีค้ำจุนสังคม การนำเทคโนโลยีไปใช้ในการพัฒนาการเกษตรและผลิตภัณฑ์ชุมชน การส่งเสริมและสร้างเด็กเยาวชนให้สำนึกรักบ้านเกิด กิจกรรมลดละเลิกอบายมุขในหมู่บ้าน โดยได้รับรางวัลแห่งความภาคภูมิใจอาทิ กลุ่มทอผ้าบ้านป่าตองเป็นผู้เข้ารอบการประกวดผ้าลายพระราชทาน ผ้าลายดอกรักราชกัญญา และงานหัตถกรรมระดับภาครอบคัดเลือก สามสิบเอ็ด ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก ผ่านการพัฒนาตนเองตามระบบมาตรฐานมชช ประเภทชุมชนเมื่อวันที่ สิบห้า สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก กลุ่มออมทรัพย์เพื่อการผลิต ผ่านการพัฒนาตนเองตามระบบมาตรฐานการพัฒนาชุมชน ประเภทกลุ่มองค์กรชุมชน เมื่อวันที่ สิบห้า สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก รางวัลชนะเลิศระดับตำบล โครงการคัดเลือกหมู่บ้านเข้มแข็งตามแนวทางแผ่นดินธรรมแผ่นดินทอง หรือหมู่บ้านอยู่เย็นเป็นสุข ประจำปี สองพัน ห้าร้อยหกสิบสี่ บ้านป่าตองได้รับใบรับรองมาตรฐานการปฏิบัติทางการเกษตรที่ดีสำหรับข้าวหอมมะลิไทย ผลิตข้าวปลอดสารพิษจำนวน สามสิบสาม ราย เนื้อที่ สามร้อยยี่สิบสาม ไร่ วันที่ให้การรับรอง ยี่สิบ กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ และเกษตรกรบ้านป่าตอง ได้รับรางวัลการประกวดข้าวเหนียวกขหก รางวัลรองชนะเลิศอันดับสอง ปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ จากการดำเนินกิจกรรมที่ต่อเนื่องเข้มแข็งและเป็นรูปธรรม ส่งผลให้ชุมชนบ้านป่าตองในวันนี้มีความมั่นคงทางอาหาร มีการสร้างสิ่งแวดล้อมที่ยั่งยืน และมีภูมิคุ้มกันทางสังคมที่แข็งแกร่งตั้งแต่ระดับครัวเรือน ด้วยการน้อมนำหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง มาเป็นแนวทางในการดำเนินชีวิตในทุกระดับ